วันนี้เราจะมา สอนวิธีการชาร์จรถ จี อี พี ด้วย Home Charger นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เราต้องปลดล็อกรถก่อน เวฟ แล้วเราก็ นี่เนาะเปิด เปิดที่เป็น เอ ซี นะ หัว เอ ซี นะครับ
หัว เอ ซี
เปิดที่เป็นหัว เอ ซี ไว้จะมีเบรกเกอร์ตัวใหญ่นะครับ
ตอนเราโอเค
ที่ควบคุม เบรกเกอร์ของ Home Charger อยู่นะครับ คือบ้านเราจะทำการหลังเลิกชาร์จเราจะเอาเบรกเกอร์ลงตลอดนะครับ เรากดเบรกเกอร์ลงเบรกเกอร์ขึ้นนะครับ ปึ๊บ นะครับ แล้วก็ กดเบรกเกอร์ของ Home Charger ขึ้นนะครับ โอเค เมื่อ Home Charger พร้อมนะครับ มันจะติดหนึ่งวิ แล้วก็ดับไปสี่วินะครับ นี่นะครับ สังเกตดู
ติดหนึ่งวิดับไปสี่วิ
อ่า หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ติด หนึ่ง อย่างนี้นะครับ ประมาณนี้ หลังจากนั้น หลังจากนั้นเราก็เอาหัวชาร์จ
หัวชาร์จเป็นแบบไหนคะ
เป็นแบบ เอ ซี Type ทู
เอ ซี Type ทู
เครื่องนี้จะ เจ็ดกิโลวัตต์ ก็สายค่อนข้างยาวนะครับ แปด เมตร แล้วเราก็ทำการ
สายแปดเมตรเหรอคะ
นี่เห็นไหม สายยาวประมาณ แปด เมตร ถึงหน้าบ้านเลย จากตรงนั้นเนาะ เสียบเข้าไป หลังจากนั้น ก็กดปุ่มล็อกรถนะครับ มันก็จะมีเสียง ที่รถ ก็คือดูดสลักมันเข้าไปนะ แล้วก็ที่ Home Charger หนึ่งวิ ดับหนึ่งวินะครับ อย่างนี้เนาะ จนกว่ามันจะเต็ม ถ้าเต็มไฟมันจะติดค้างนะครับ อันนี้เราเริ่มชาร์จตอน สองทุ่มยี่สิบเอ็ดนะครับ มาดูแบตเตอรี่
เราเริ่มชาร์จจากที่ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะคะ พอเวลาชาร์จจะมีเสียงที่ตัวชาร์จ
ปลั๊กใช่
วอบอกโอเคค่ะ เราก็ชาร์จแบตทิ้งไว้ทั้งคืนนะคะ ตอนนี้แบตเต็มแล้วค่ะ ระยะทางที่ได้ก็ สามร้อยแปดสิบเอ็ด ที่เครื่องจะโชว์ไฟสีเขียวค้างไว้นะคะ อย่างเงี้ยค่ะ โอเคค่ะ ขอจบคลิปการชาร์จไฟที่บ้านเพียงแค่นี้นะคะ